มันยอดมาก
เจ้าภาพแจ้งมาแล้วนะ กินกันอย่างสนุกสนานไม่มีเรื่องไม่มีอะไรนะวันนี้เปิดเพลงถึงสี่ทุ่มนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาแล้วหยุดเลยนะฮะ จับได้ต้องจ่ายค่าหนังด้วยฮะ แพงด้วยขอบอก <laughs> ความมันที่ใส่ใจครับ นานๆเจอกันทีสำหรับพี่น้องจอมพระ ฝากประชาสัมพันธ์งานวันช้างไทยฮะ จัดสิบวันสิบคืนนะครับ วันที่หนึ่งถึงสิบเมษายนนี้ ที่สนามกีฬาศรีนรงค์สนามแสดงช้างนะ จัดเหมือนงานช้างเลยนะครับ มีร้านค้ามีเครื่องเล่นสวนสนุกมีคอนเสิร์ตทุกคืนนะ พิเศษนะดูฟรีด้วยนะฮะ สำหรับเวทีคอนเสิร์ตเป็นหน้าที่จาก ไอ เอส Sound ชุดใหญ่ฮะ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม แฟนๆภาพยนตร์ใจรอสักครู่หนึ่งนะ วันนี้ภาพยนตร์เราฉายกันโต้รุ่งครับ ระบบการเปิดเพลงนี้จะเปิดแค่สองช anel นะลำโพงข้างหน้าแต่เป็นการดูหนังมีซาวเสียงรอบทิศทางครับ ระบบเสียงซาวหนัง เจ็ดจุดหนึ่งฮะเหมือนท่านดูหนังในโรงเลยนะครับ
ทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ